สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson SPORTSTER IRON หนึ่งพันสองร้อย รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าสำหรับ SPORTSTER IRON หนึ่งพันสองร้อย คันนี้นะคะ สเปคก็เป็น MLY นะคะ ตัวประกอบไทยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง CC นะคะ อยู่ในตระกูล Sportster นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์ก่อนดีกว่า ไปดูเลขไมล์ของน้องค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบหก ไมล์นะคะสำหรับสีของน้องก็เป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะ แล้วก็จะมีลวดลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นลวดลาย Harley Davidson แล้วก็จะเป็นสีไล่กันตั้งแต่ขาวฟ้าไปจนน้ำเงินเลยนะคะ บางคนหน้าบางคนหลังเป็นสีดำล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับของของแต่งนะคะลูกค้าของแต่งคันนี้เต็มคาราเบลเลยค่ะสำหรับของแต่งนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ มาพร้อมกับท่อ สองออกหนึ่งนะคะ ตัวท่อค่ะเป็นท่อ Magna F-Bomb By Arlen Ness นะคะ ท่อนี้ท่อหายากนะคะ ลูกค้าเท่มากๆเลย กล้อง S and S นะคะ S and S Cycle เนาะจูนกล่อง Screaming Eagle ค่ะ ถัดมาค่ะลูกค้า ชุดเบรกคันนี้ค่ะ เต็มคาราเบลค่ะสำหรับปั๊มนะคะ ปั๊มเบรกนะคะ ปั๊มเบรกหน้านะคะ เป็นของ HD นะคะ ใช้ตัวใช้ตัว ซี วี โอ เลยค่ะลูกค้า แล้วก็จานนะคะ เป็นจานเบรกของ Arlen Ness นะคะ นี่ค่ะ เรียกได้ว่านิ้วเดียวอยู่แน่นอนนะคะ ชุดโม่ง Club Style ค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ แฮนด์พร้อมตุ๊กตาค่ะ สูง สิบสอง นิ้วนะคะมือเบรกมือคลัตช์ของ Elite นะคะ ปลอกแฮนด์ Avon ค่ะ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Rico นะคะ ตุ๊กตาเรือนไมล์ก็จะย้ายมาอยู่ตรงตุ๊กตานะคะ ลูกค้าอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้น่าจะ Asti Performance นะคะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดเนาะ พักเท้า Club Style คันเกียร์ Club Style ค่ะแล้วก็เบาะค่ะลูกค้าเบาะเป็นเบาะของ HD นะคะ มีปัก HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะ หล่อๆเลยค่ะสำหรับวัยรุ่น Club Style Iron พันสอง คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆเลยค่ะลูกค้าช่วงนี้ Sportster เขามาแรงมากจริงๆค่ะ ต้องยกให้เขาเลยนะคะ วินาทีนี้นะคะ สวยค่ะ ของแต่งดีนะคะ ของแต่งเทพเลยค่ะ สำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือแอดไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปกับ Harley Davidson SPORTSTER Iron หนึ่งพันสองร้อย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ